สวัสดีครับทุกคนผมนะครับหนูณัฐวัฒน์นะครับ ก็ วันนี้นะครับจะมา safety ให้กับนักกีฬา Open Water นะครับว่ายชมทะเลนะครับดูพระจันทร์ครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีสมาชิกมาด้วยกันหลายคนนะครับ
อุปสรรคมีอะไรบ้างครับวันนี้
ก็อุปสรรควันนี้ก็คลื่นนะครับคลื่นค่อนข้างจะสูงนิดนึงครับผม
อ่า ครับ
แล้วก็ ฝนก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ มีตกปล่อยปลายนิด สำหรับคืนนี้นะครับ ก็เราจะเป็นการว่ายน้ำนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ
อืม
ก็อยากให้เกาะกลุ่มกันนะครับ พยายามอย่าแตก
อือฮึ
แล้วก็อย่าทิ้งช่วงกันมากนะครับ เพื่อความ
อือฮึ
safety มันจะ
อืม
ง่ายขึ้นนะครับ
อืม
ดูแลได้ทั่วถึง
ครับ
นะครับ
โอเคขอบคุณมากครับครูหนู
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ